ชัตเตอร์เช็คอินวันนี้เราอยู่กันที่
ตลาด100ปีคลอง12มี
ชอบ
ตัวสนุกเลย
มีโต๊ะสนุกด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หนึ่งสอง นี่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 
ต้องยืนตรงนู้นไหม
สวัสดีครับวันนี้รายการชัตเตอร์เช็คอินเราก็มาอยู่กันที่ตลาดเก่าคลอง12แล้วนะครับเป็นตลาด100ปีนะครับ สำหรับบรรยากาศก็ผมว่ามันเก่าจริงครับเก่ามากเลย ส่วนแบบของเราวันนี้นะครับน้องกันครับ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
สำหรับตลาดคลอง12หกวา เป็นตลาดเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มีอายุมากกว่า 100 ปี อยู่ในเขตลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี มีโลเคชั่นที่สวย วันนี้รายการชัตเตอร์เช็คอินจะพาเพื่อนๆมาหามุมถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาหามุมถ่ายรูปเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นแบบโทนแบบเก่าๆจะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่าเคยมีละครมา ถ่ายทำที่นี่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวหามุมกันเลยดีกว่า
รถไหม
รถอ่ะไป โอเคหนึ่งสอง เดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนครับกัน
จัดไป
ปกติกันชอบถ่ายรูปไหม
ชอบมาก
แล้วใครถ่ายให้อ่ะ
เพื่อน
อ๋อเพื่อนนะ โอเคหนึ่งสองสาม ก็จะประมาณนี้
สวยสวย
ตั้งแต่เคยเห็นกันมาไม่เคยเห็นกันไว้ผมยาวเลยชอบไว้ผมสั้นนะ
ใช่ตอนนี้ไว้ผมยาวแล้วจะเป็นอีกลุคหนึ่งแล้ว
ทำไมถึงจะเปลี่ยน
อยากสวยตอนรับปริญญา
จะรับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ปีหน้าครับ
เดี๋ยวเอาที่นั่งอันนี้ดีกว่า คัน อันนี้อะไรไม่รู้
มีคนเหยียบไปแล้ว
หนึ่งสอง การนั่งตรงนี้ดีกว่า
โอเค
น่าจะเท่ หนึ่งสอง เอามุมนี้มั่งดีกว่า โอเค ดูจาก <laughs> สภาพแล้วน่าจะมากกว่า100 ปีนะครับ เดี๋ยว จะเข้าไปครับ
แต่ตรงนี้สวยนะ
อ่ะลองดูเอาตรง
ตรงแดด
ที่มีแสงพาดก็ได้ใช่
ตรงแดดใช่ไหม
ใช่
แดดลงหน้าเลยนะ
ขยับอีกขยับอีก กันตรงนี้สวยครับ
แสงพลาด
ก็ถ้ามันมีแสงนะครับผมว่า มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับเก๋ๆเอาพาดหน้าเลยพาดหน้าเลย
มัน
หาเล็ง
ต้องนั่งแล้วแหละ
เหมือนแสงมันมาจากทางไหนอะ นี่
ต้องยืนตรงนู้นไหม
ใช่นี่หันหน้ามาทางนี้ ถ้าใครมาได้มาถ่ายรูปที่นี่นะครับก็ระวังรถนิดหนึ่งเพราะมันจะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งผ่าน
มาแล้ว
ตลอดเลย มาแล้วพูดแล้วก็มาเลย
<laughs> พูดถึงก็มาเลย
หลบนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้เท่ยืนเลยพอดีเลย โอเคนะ
<laughs>
ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับเขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับก็จะเป็นสะพานแล้วก็จะมีร้านกาแฟ อยู่ตรงนี้นะครับ ร้านกาแฟแต่ตอนนี้เรานั่งกินไม่ได้เขา ให้ใส่ถุงกลับบ้าน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายของตลาดนะครับเดี๋ยวการยืนข้างนี้ดีกว่า สวยแสงสวยมากตรงนี้ หนึ่งสอง หันมา หนึ่งสอง เหมือนป้ายไม่มีประโยชน์เลย
ใช่
มองมันละลายไปเลย เดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นอีกทีนึงดีกว่าแล้วเราค่อยมาซื้อกาแฟ ก็เราก็เดินกันมาสุดตลาดแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบเก่าๆคลาสสิกหรือเขาเรียกอะไรสักอย่างวินเทจอะไรเงี้ยครับก็ มากันได้ครับ
มี
ที่ชอบนี่มาได้เลย
ตัวสนุกด้วย
มีโต๊ะสนุกด้วยมีโต๊ะสนุกด้วย คิดถึงวัยเรียนเลยครับโต๊ะสนุก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เปิดอยู่ไหมครับหรือว่าเปิดอยู่ครับ
ยังเปิดอยู่ครับตอนนี้โควิดไม่เล่นงานอยู่ต้องปิดครับ
อ๋อแล้วนี่เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ตั้งแต่ผมอายุ 14
โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
เอาเลยตามสบายนะ
ขอบคุณครับ
อยากถ่ายกับหมา
ได้ครับผมจัดไป
ได้ก็สวยครับ
หมาน่ารัก
มา
น้องถ่ายรูปเร็วๆมันพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอา ฟังรู้เรื่องไหม
ไม่อะ มันยิ้มอันนี้มันยิ้ม
อ๋อ ถ่ายตรงไหนดี
ตรงโต๊ะสนุก
ถ่ายได้
โอเคไป ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ที่เขาเคยถ่ายหนังกันไหมใช่ไหมครับ
เยอะแยะเราจำไม่ได้
เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
โรยปั๊บ
อ๋อนี่ผมนึกถึงสมัยเรียนเลยนะครับลุง ผมไม่ตั้งใจเรียนนะเพื่อนมันชวนผมเป็นคนดี ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาต
นี่เป็นไงพักพวกติดใจครับ
นั่งลง
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งลง
โอเค หนึ่งสอง เป็นไงบ้างครับน้องกัน
สนุกค่ะวันนี้ได้รูปสวยๆเยอะเลย
ตรงนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นที่สำหรับถ่ายหนังถ่ายละครนะครับ แต่ถ้ามากลางคืนน่ากลัวมากเลยนะ
กลัวคนนะ
กลัว คนนะกลัวคน เดี๋ยวนี้คนน่ากลัวกว่าผีครับ ก็ฝากติดตามรายการ ชัตเตอร์เช็คอิน ด้วยนะครับทางช่อง YouTube และเพจ Facebook นะครับ WeeZalk Studio นะครับ สำหรับ EP หน้านะครับเราจะไปถ่ายกันที่ไหนกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า